ไปอีกรายคู่รักคนดังโบกมือลาเมืองไทยมุ่งสู่สวิตเซอร์แลนด์แต่งงานเริ่มต้นใช้ชีวิตมาร่วมปีแล้วสำหรับคู่รักปั๊บโปเตโต้และใบเตยสุวพิชและตอนนี้สถานการณ์โควิดในหลายประเทศทำให้ล่าสุดคู่รักปั๊บใบเตยตัดสินใจบินออกนอกประเทศในรอบสองปีจัดทริปเที่ยวไกลถึงยุโรปโดยหนุ่มปั๊บได้เผยภาพสวยๆพร้อมข้อความถึงแฟนๆว่าท่องโลกสักพักครับจะนำภาพงามๆมาฝากให้ได้เลยครับแฮชแท็กเที่ยวมัวๆทั่วยุโรปขณะที่สาวใบเตยเล่าว่าวาร์ปแล้วฮะได้ออกมาผจญภัยอีกครั้งในรอบเกือบสองปีและเป็นทริปที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่เคยออกเดินทางซึ่งบังเอิญตรงกับวันครบรอบแต่งงานพอดีด้วยแน่นอนว่ามีวล็อกท่องเที่ยวมาให้ดูแบบยาวๆก็ติดตามช่องรอได้เลยวันนี้ก็ลงคลิปใหม่นะจ๊ะแฮชแท็กเที่ยวมัวๆทั่วยุโรปท่ามกลางแฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่นแบบนี้น้องยุโรปต้องมาแล้วนะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ